โอเคนะทุกคนก็กลับสวัสดีผู้ชมอีกแล้วอยู่กับช่อง เค เจ หนึ่งสอง วันนี้เราจะมารีวิวปลากัดที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็น สองตัว แล้วผมก็จะอธิบายว่าให้อาหารยังไงเพศอะไรยังไงครับ ไปเจอน้องปลากัดกันเลยไป นี่ก็จะเป็นน้องปลากัดของเรานะครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นเพศเมีย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเพศผู้นะครับ ก็ผมอาจจะไม่ชัดหน่อยนะเนี่ย เนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็นดำน้ำเงิน อันนี้จะเป็นฟ้านะ ก็ผมให้ตัวสีฟ้านะประมาณ วันละสี่เม็ด ส่วนสีดำก็จะให้ วันละ หกเม็ด ไอ้วันละห้าเม็ด ก็คือ สองตัวนี้คือผมจะ วางไว้เนี้ยเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเพศเมีย ตัวนี้จะเป็นเพศผู้ นี่ฮะดูดิ ยังว่ายๆอยู่เลย ฮัลโหล ก็จะมีชื่อนะฮะ ตัวเพศเมียจะชื่อ
ไม่ต้องอาบ
จะเป็นชื่อ
จบไหม
ชื่ออะไร อ๋อ ชื่อหมูตู้ นี่ชื่อหมูตู้
เออแน่ในห้องน้ำน่ะกระโดดลงไปเลยกี่กระโดดลงไปเลยในห้องน้ำน่ะ
หมูตู้แล้วตัวนี้ก็จะชื่อว่า
ใช่แต่มันการกระโดดลงไปเลย
ลาบู ลาบูนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกว่าบูบู ตัวนี้ชื่อเรียกว่าตู้ ชื่อตู้ กับบู ตู้กับบูนะครับทุกคน ก็ ซื้อมาตัวละยี่สิบห้าบาท ก็ถูกอยู่นะทุกคน และผมก็จะบอกว่า เลี้ยงง่าย ตอนนั้นตัวผู้ก่อหวอนนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวหนึ่ง นี่นะครับทุกคนจะเป็นน้องลาบู ลาบูก็จะสีออกน้ำเงินน้ำเงินดำๆ สีจะประมาณนี้นะ นี่นะ เห็นไหมทุกคน น้องตัวใหญ่มาก นี่ตัวใหญ่นะ
น้องหอยด้วยเหรอ เอาน้องลงมา
เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็น ตัวเมียฮะ น้องหมูตู้นะของเรา นี่นะ มันก็จะว่ายว่ายอย่างนี้นะ มันไม่เห็นเมียมัน คือ มันไม่เห็นลาบูนะ มันก็เลยงงนิดหน่อย เลี้ยงได้สองวันนะครับ วันนี้วันที่สอง สีฟ้าทุกคน สีโคตรฟ้าเลย นี่นะ ที่ผมเลี้ยงเนี่ยผมก็ใส่ใบ ใส่ใบอะไรนะ ใบหูกวาง ประมาณนิดนึงนะคะทุกคน ก็ น้ำก็จะเหลืองๆนะ ผมว่านะผมก็เวลาผมอยู่ตรงกลาง เวลากลางคืนนะผมก็จะเอาใบเอ้ยก็จะเอาของมาปิดฝานะครับแต่ว่าก็ยังมีรูให้หายใจนะ คือผม ผมกลัวมันจะ แบบโดนจิ้งจก กินนะทุกคน อีกตัวหนึ่งผมก็หาอะไรมาปิดเหมือนกัน นี่นะ ผมว่าผมน่าจะถ่ายไปอีกนานนะเจ้าสองตัวนี้ นี่ โคตรสวย สีโคตรสวยทุกคน เดี๋ยวผมเอาไปเก็บกันนะ ก็ผมก็มีแผนที่จะเพาะ ขาย ด้วยนะทุกคนแล้วก็ ผมจะเลี้ยงเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ให้อาหารเพิ่ม เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะโตแหละ ผมก็ว่านะ ผมก็น่าจะถ่ายคลิปปลากัดไปเรื่อยๆแหละ เผื่อได้ตัวใหม่อะไรเงี้ยผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ้างั้นคลิปนี้ก็เจอกัน แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าลาก่อน